สวัสดีครับ พบพ้อกับบ้านสวนเกษตรพอเพียง channel ครับพบพ้อกันดีๆมื้อนี้นะครับ อ่าบ้านสวนเกษตรพอเพียงก็จะมาบอกว่า อ่าได้ดำเนินการนะครับ เริ่มจะทำเป็น พื้นที่ไร่นาสวนผสมนะครับ ก็เริ่มต้นอ่าเป็นที่โชคดี อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมได้รับ อ่าสระน้ำเพื่อการเกษตรนะครับเนาะขนาดบรรจุ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ อ่าลูกบาศก์เมตรของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็เป็นที่ดีใจมากครับว่าคิดว่าฝันครับ ตอนแรกก็หวังว่าจะ มาได้ อ่าลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ที่นี่เมื่อได้สระน้ำแล้วผมก็ เลย อ่าจัดการวางแผนการทำไร่นาสวนผสมนะครับ ต่อไปนี่ผมก็จะมีไร่นาสวนผสม นะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็น นาเป็นหลายส่วนครับ ผมก็จะมีส่วน อ่าส่วนทำนานะครับ แล้วก็เป็นส่วน ป่าไม้แล้วก็เป็นพืชผักผลไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่นะครับเนาะคือ พื้นที่นะครับเป็นสระ น้ำเพื่อการเกษตรนะครับเนาะ ของกรมพัฒนาที่ดินพอดีอ่าลงชื่อไว้ก็มีโอกาสได้กับเขาครับ ก็เลยได้เป็น เป็นพื้นฐานเป็นแรงดลบันดาลใจนะครับ ให้ผมที่จะคิดวางแผนในการ ทำนาอะไรนาสวนผสมนะครับ ผมก็วางแผนออกเป็นสามช่วงนะครับ ถ้าเปรียบดูแล้วก็จะเหมือนกับว่าเป็นโคกหนองนานะครับ ซึ่งโคกหนองนานั้นนะครับ การขุดสระขุดคลองก็อาจจะเป็น อ่าเป็นโค้งเป็นโค้งเป็นหยักนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยจะวางแผนโดยการทำเป็น อ่าร่องน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ เป็นลักษณะของทางตรงนะครับ แล้วก็ผมก็จะแบ่งเป็นหนองอยู่ฝั่งนี้ ทางโน้นก็จะเป็นโคกอาจจะเป็นป่าไม้นะครับ ปลูกป่า แล้วก็ตรงกลางก็จะทำนานะครับ รอบๆบริเวณตรงนี้นะผมก็จะ อาอาจจะเป็นสวนผลไม้ นะครับ ซึ่งด้านข้างๆเขาก็ทำไร่อ้อยกันนะครับ ก็ ถือว่าเป็น โอกาสที่โชคดีของผมครับ วันนี้ได้มาบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับ บอกพี่บอกน้องนะครับ บอกพี่น้องทุกคนนะครับว่า ผมกำลังจะเริ่มทำ โครงการ นะครับไร่นาสวนผสม นะครับ ซึ่งก็ รอดูกันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับ หากชอบใจ บ้านสวนเกษตรพอเพียง นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ